กัดแล้วครับ โดน ใส่สวยครับ ใส่สวย ดันน้ำใส่สองสามรอบ นี่ ดันน้ำใส่สองสามรอบแล้ว ดาโก้ 2.9 ฝากผลงานดาโก้ไว้ด้วยครับดาโก้ 2.9 นี่ เต็มปากครับ สุดยอดครับผมปลาหน้า เรียบร้อยเลยหายเลย กัดแล้ว โอ้นรอบนี้ <laughs> โอ้ย กระปอกกระแปก กระปอกกระแปกก็ยังโดนครับ ดาโก้ไว้ใจได้เสมอ มันตายป่ะอาปากโซ ดาโก้ 2.9 เซน ฝากผลงานไปด้วยครับ เจ้า โดน <laughs> โดน นี่ แหมตือตังโดน พอจะกัด นี่ ดาโก้ 2.9 ครับผม ฝากผลงานไปด้วยครับปาหน้า ดาโก้ก็หวังผลได้เจ้า กัดแล้วครับ โดน สวยๆเต็มปาก ดาโก้ 2.9 นี่ ดาโก้ 2.9 เต็มปากกับปาหน้า เล็กใส่หน่อยโดนหมด ปาหน้าครับผม นี่ดาโก้ 2.9 ฝากผลงานไปด้วยครับ สุดยอด กัดแล้วครับ ถึกบ่ โดน ใส่สวยๆเลย ใส่สวยๆ ใส่สวยๆดาโก้ ดาโก้ 2.9 ดาโก้ 2.9 ปาหน้านะครับผม ดาโก้ 2.9 เต็มปากอันเนี้ยครับผมฝากผลงานไปด้วยครับ สุดยอด กันนะครับ โดนบ่เนาะ โอ้สายยาวๆเลยเอาชัวร์ๆ โดน สายยาวๆเอาชัวร์ๆ นี่ ดาโก้ 2.9 เต็มปาก ช่อนจิ๋ว สุดยอด